สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูยำสาหร่ายทะเล นี่ค่ะ ไอลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไอจะเอาทำใส่ปลาแซลมอน แบบสุกๆดิบๆนะจ๊ะเนาะ อาจจะทำง่ายๆสไตล์ KPP ด้วยจ้ะไผ่บ่แซบอายแซบเพราะว่าเครื่องมันบ่ครบนะจ๊ะเนาะเขาเฮ็ดเองเขาแซบเองเลยจ้ะโอเคค่ะพี่น้องจ๋าลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่สาหร่ายที่เอาไปลวกพี่น้องจ๋ามันจะ ก่อนที่จะลวกเขาต้องเอาไปแช่ข้ามคืนก่อนเด้อเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเค็มเนาะ พอลวกมาก็ยังมีความเค็มอยู่แต่ก็อร่อย น้ำยำจ้ะ ว้าวปั่น ส้มตำนี่แหละนี่สูตรนี่ <laughs> แล้วเราก็ มาใส่ หอมหยอกหอมใหญ่มะเขือทงเขือเทศตามใจฉัน ยวกพี่น้องนี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้อง ถามหาแนวบ่มีมันก็บ่มีเท่านั้นละ ไอ้บ่ใส่ก่อนเพราะว่าไอ้ยามันเละเนาะจ้ะเนาะ เฮาลวกกึ่งสุกแรกๆว่าจะใส่กุ้งแต่ว่าไม่มีกุ้ง น่าอร่อยแล้วแค่นี้ก็ น้ำลายแตกค่ะ ง่ายเนาะ หม้อนะ2 นาที ตำยำ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า มากินยำสาหร่ายทะเลใส่ปลาแซลมอนเนาะ ไม่ได้กินข้างในเพราะว่า ลมแห้ง แคบหมู ใส่มือ แซ่บด้วย กระถิน สลัดในสวน คำใหญ่ๆ มาพี่น้องจ้ะกินน้ำอายไพเปอร์แซบไอแซบแซบ แซ่บ อันนี้สีออกเค็มๆปลาแซลมอนจะออกมันๆเข้ากันมากแซ่บเด้อ พี่น้องไปเก็บมากินบ้างเด้อ ระดิษโปลิโอ <laughs> อ้ายจำบ่ได้ว่าผู้ใดถามอ้ายว่า อ้ายกินคือบ่อ้วนบ่วะกินเป็นกระโตกคือบ่อ้วนอ้วนอยู่เด้อจ้ะ60แล้ว59 60แต่ว่าเพียงแต่ว่าอ้ายนี่เป็นคนที่ หุ่นข้างเทิงอ้ายนะ มันน้อย กกขาใหญ่มันก็เลยเบิ่งคือบ่อ้วน เอาไปตำก็แซ่บ มาเด้อพี่น้องจ๋าทุกๆคน อย่าต้มนานนะจ๊ะมันจะเละ สาหร่ายเนี่ยกินหลายชนิดแฮง ชนิดนี้ก็แซ่บ เค็มนิดๆ เราก็แค่แบบ อย่าปรุงให้มันเค็ม ไปกว่าเดิม มาเด้อพ่อแม่ กินข้าวนำเฮา พ่อแม่นี่ก็คือ พ่อแม่ได้จ้ะ คนสะกดเลยว่าพ่อแม่ อีพ่ออีแม่ มื้อนี้สิเว้าเพิ่นเรื่องแหวนนะ แหวนบ่แม่นแหวนพ่อใหญ่เด้นี่ แหวนผู้ชาย แหวน วงนี้ มีความหมายกับอายแฮง อายใส่ก่อนที่สิรู้จักพ่อใหญ่อีกจ้ะ ตอนที่พ่อใหญ่รู้จักอายมื้อแรกเพิ่นถามว่าเธอมีแฟนแล้วเหรอเพราะว่าเขาใส่แหวนนะ แต่ลีคนไทยคือ ไม่ได้ถือปานใดเนาะเรื่องใส่แหวนบ่ใส่แหวนก็คือบ่ได้เกี่ยวว่าแต่งงานหรือยังอย่างแบบนี้นะ มีก็ใส่มีก็บ่ใส่ เดี๋ยวเอาสิมาเล่าให้ฟังเด้อกินก่อนหิว ไอ้แซ่บ แหวนวงนี้นะ บ่แม่นแหวนแต่งงานบ่แม่นแหวนพ่อใหญ่จ้ะ แหวน น้ำพักน้ำแรงของอาย ว่าผู้ชายให้ล่ะ ไอ้ผ่อนน้ำบัง บังที่ปล่อยเงินกู้ สลึงหนึ่งเนาะ 7,000 หรือ 6,000 ไอ้จำบ่ได้จ้ะ 6,700 บ่ประมาณนี้นะมันนานแฮงเนาะ เป็นเบิ่งอะอายุกับพ่อใหญ่ก็สิย่างเข้าปีที่9ก่อนหน้านั้นอีก10 กว่าปี แหวนวงนี้ มีความหมายกับอายแฮงอายจนบ่ถอดนะจ๊ะ แหวนแต่งงานกับบ่ใส่ จนเขาลักเอาไปแหวนแต่งงานที่สึกลักนั่นแหละจ้ะ จนขึ้นเฮือนรอบก่อนพุ่น มันบ่แม่นแหวนแต่งงานหรอก แหวนใส่ ว่าเขา มีแฟนแบบนี้นะ ก็บ่ได้ใส่ก็บ่ได้อิหยัง แล้วนี่นะแหวนที่อ้ายผ่อนบังมา มื้อละ20 50แน่100น่ะ ใส่บ่เคยถอดเลยจนบุบ มีความหมายกับอายแฮงเพราะเป็นน้ำพักน้ำแรงของอายแหวนวงแรก เพื่อสิได้มานะโอ้ยถ้าบ่มีบังเนี่ยบ่ได้มีหยังเด้อจ้าเด้ออาบังค่ะ ทั้งผ้าหอบผ้าห่มทั้งเครื่องเคียงสแตนลงสแตนเลสนี่ผ่อนนำเพิ่นหมดญ้อนว่าบ่มีเงิน แล้วเป็นไงเนาะ ผ่อนนำเลาไป <laughs> สาธุอย่าบาปเด้อบ่เลงนี้แล้วดอกจ้ะ แล้วบัดนี้เนาะ ผ่อนทุกอย่างนำเลาผ่อนผ้าห่ม ผ่อน บัดนี้มาผ่อนทอง แล้วบัดนี้อ้ายมีพ่อใหญ่เนาะ อ้ายก็เลยออกจากงานอ้ายบ่ได้บอกเลาจ้ะ อ้ายบ่ได้บอกบัง ว่าอ้ายไปอยู่ไสบ่ได้อยากหนีแล้วเด้อจ้ะอีหลี แต่เพียงแค่ว่าเราบ่ได้บอกเลาว่าไปอยู่ไส หมู่ก็บ่รู้นำว่าอ้ายไปอยู่ไส มัน คือว่าโลกมันกว้างนี่พี่น้อง โอ้ยบ่ผิดคือว่าโลกมันแคบ ไปเจอลาว เจออาบัง อ้ายไปแล่นออกกำลังกายอยู่สวนเบญซอย22เราก็จักไปเฮ็ดหยังปกติก็บ่เห็นเราไป เจอลาว ขวัญประภาขวัญประภาเราเอิ้นชื่อเขานะเอิ้นชื่ออายนะขวัญประภาขวัญประภาอ้ายก็แล่นแล่นแล่นบ่มีเงินให้ลาวนะคือบ่ได้หนีแต่ยังบ่มีเงินให้ <laughs> เหลือประมาณ 3,000 นี่แหละตอนนั้น เหลือประมาณ 3,000 บาท แล้วก็คือว่าไอแลนด์นี่เหรอ นี่คืออาซาซาเบ้า หูฟังนะอาบริยินจ้ะ อาบริยินแล้ว แล้วก็แล่นตาม ความประภา คุณนี่พ่มพลนี่พ่ม <laughs> อะไรบอกว่า ให้บรินี้ ถ้ามีเงินอาชีพไปฝากกระหมูไว้ให้อยู่ป่าวะแต่ตอนนี้ยังบ่มีไงวะนะ <laughs> แล้วโลกแคบแห้งไปเจอบัง <laughs> เป็นหนีแล้วเป็นตายขนาดเลยแล้วห้องดังบอก นี่แหละจ้ะความหมายของแหวนวงนี้ คือมันเป็นแหวนที่ไอ หาโดยเจ้าของแล้วไม่เคยถอดเลยจ้ะ ใส่จนบุ๊บ แล้วก็ว่าพ่อใหญ่ฟังแม่เป็นหัว พ่อใหญ่เลยถามว่า แล้วเธอให้เราหมดหรือยังมาว่า หลังจากนั้นก็ให้เราเนาะ 3,000 บาทก็หมดจ้ะ ไอได้ของจากบังนี่หลายอย่างเติบเลยพี่น้อง ผ่อนเรานะมันมีเงินซื้อสด ชีวิต แต่ที่ซื้อสดก็อย่างแต่แบบ ต้องมีเงินจ่ายค่าห้องไป คือหลายอย่าง ถ้าสมมติไปเฮ็ดงานมันบ่มีเงินเนาะ ถ้าบ่มีเงินค่ารถไฟฟ้ามันก็ต้องออกไปเร็ว ถ้านั่งรถเมล์ไปนี่ต้องออกไปเร็ว เพราะว่า รถติดเลยจ้ะแต่รถไฟฟ้าคือแบบเขาก็ ออกไปช้าก็ได้สมัยก่อนมันคนบ่หลาย คือคุมื้อนี้เดี๋ยวนี้นะถ้านานรถไฟฟ้าก็ได้ อยากกินกุ้ง กุ้งอยู่ไออยู่เนี่ย เคยแบบเด้อ เป็นกุ้งนำเข้าจ้ะ เลยบ่ได้มีตลอด แต่กุ้งสุกอะมีตลอด กุ้งดิบเนี่ย เฮาเจอไปแล้วซื้อไปเลย 2-3 โล เอาไปกินกุ้งดิบนานละ หิว มัก สาหร่าย ตอนเที่ยงกะถ้าอยากกินข้าวก็นั่ง กินกาแฟเป็นหมู่พันเนาะ ไม่อยากกินข้าวเที่ยงเที่ยงเป๊ะเลยจ้ะ แต่พวกไอ้ก็ไม่ได้ปิดกันนะ คือข้าวเช้า8 โมง9 โมงมันนี้ไอ้กินข้าวเช้า10 โมง ข้าวเที่ยงบ่าย 3แบบนี้ ข้าวแลง กินนำกันคาบเดียวข้าวแลง ทำไมต้องใช้มือกินด้วยมันดูสกปรกนะคะเพราะว่า พวกอากินมาแบบนี้จ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ขึ้นหอดพ่อใหญ่เดี๋ยวจะช่วงนี้เพิ่นสิยุ่งกับการเฮ็ดงานเนาะ ทำงานในรถนะ ก็เลยแบบบ่ค่อยมีวิดีโอเพิ่นเนาะ หลายคนก็ขึ้นฮอดเพิ่น ขอบคุณแทนพ่อใหญ่ด้วยจ้ะเดี๋ยว เมื่อไรเพิ่นว่างเรียกคลิปให้พี่น้อง ให้เช้าขึ้นฮอดนะจ๊ะเนาะ แต่อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ ลืมว่ามีผักเสี้ยนดอง กระปูดองยังบ่เป็น จะสิกินกับ ตำ ข้าวปุ้น คักโพดแล้วกินผักไอ้ บางควายกินก้า บ่ได้แล่น3มื้อละตอนแรงเพราะว่า กลับมาจากหาของป่าก็จน3 ทุ่มละ ตะเวนตกดินอยู่นี่4 ทุ่มครึ่งเด้อจ้ะ4 ทุ่มครึ่งคือยังเห็นแบบ ท้องฟ้าสว่างนะ4 ทุ่มพอดีละ แซ่บ จักคำเนาะ หัวเฟนเนล เป็นอย่างฮะ เป็นอย่างบอกไอ้เนาะมันบอกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นน้องไอกิน พริกหวานเลยค่ะ ไอไม่ค่อยได้ไป ช้อปปิ้งจ้ะ เดี๋ยวนี้ ซื้อของก็ซื้ออยู่ตลาดไกลๆเนี่ยเนาะไม่ค่อยได้ไปคาฟู คือพยายามไปเฮ็ดงานพ่อก็เลยแบบ กินตามมีตามเกิดมาจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคนหลายๆได้จ้ะได้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย